ไม่ยอมมัวมองแม้ฟ้ามัวมอง
ทำไมตายศ ถึงได้ทำอะไรที่มันเลวทรามต่ำช้าได้ขนาดนี้ ทำแบบนี้มันผิดกฎหมายบ้านเมือง เท่ากับเป็นโจรผู้ร้ายใจทมิฬ โธ่ตายศ ทำไมถึงได้โง่อย่างนี้นะ ทำตัวแบบนี้ ละอออนไม่มีวันจะกลับมารักมันอีก ช่างไม่รู้บ้างเลยหรือไร
คุณยศจะพาคุณหญิงไปที่ไหนบ้าง คุณประยง พอเดาได้บ้างไหมคะ
ดิฉันจะไปรู้ได้อย่างไรคะ โธ่ตายศ ทำไมถึงได้ทำตัวอย่างนี้ คนอย่างเธอ ไม่ว่าใครๆ เขาจะให้อภัยเธอสักกี่ครั้ง หรือว่า จะให้โอกาสเธอสักกี่หน เธอ ก็ไม่ดีขึ้นเลยหรือนี่
ผมจะไปถามตามบ้านเพื่อน ว่ายศได้พูดคุยปรึกษา หรือขอความช่วยเหลือจากใครบ้างหรือไม่ เผื่อบางทีอาจจะได้เบาะแสอะไร
โธ่คุณหญิง น่าสงสารจริงๆ
ละอออน พี่รักเธอ
ดิฉันไม่ต้องการ คุณยศได้ยินไหมคะ จะให้ดิฉันต้องพูดกับคุณยศอีกสักกี่ครั้งคุณยศถึงจะเข้าใจว่า เราสองคนเลิกกันมาหลายปีแล้ว ถ้าดิฉันมีกรรมเวรอะไรจะต้องชดใช้ ดิฉันก็ได้ใช้หนี้กรรมให้กับคุณยศไปหมดแล้ว ดิฉันจะไม่มีวันกลับไปอยู่ด้วยกันอีก
ละอออน ทำไมเธอถึงเรียกว่าหนี้กรรม พี่ต่างหาก ที่ต้องชดใช้หนี้ที่ก่อขึ้นไว้กับเธอ ละออน เธอไม่ต้องรังเกียจนะ ที่พี่เป็นคนล้มละลาย หนี้สินพี่ใช้หมดแล้ว พอพี่เป็นทายาทของคุณพี่ประยง เงินทองเรายังพอมีอยู่บ้าง นี่ พี่รับรองนะ ว่าเธอจะไม่อับอายขายหน้าใคร ถ้าเธอกลับมาคืนดีกับพี่
คุณยศคะ ดิฉันจะพูดกับคุณยศเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ คุณยศเอากุญแจรถให้ดิฉัน เราจะกลับไปคุยกันที่บ้าน ด้วยสติ นะคะ
คุณชายรถเนี่ยนะ <laughs> พูดตลกสิ้นดี พูดราวกับว่าเธอขับรถเป็นอย่างนั้นเนี่ยฮะ <laughs>
พี่เทพเคยหัดให้ดิฉัน พี่เทพสอนอะไรดิฉันหลายอย่าง เพื่อเอาไว้ให้ดิฉันช่วยเหลือตัวเองยามเมื่อจำเป็น
เฮ้ยมาแข็งใจพูดหน่อยเลยพี่ไม่เชื่อหรอก มานะละออน นี่ แถวเนี้ยเปลี่ยวจะตาย เดี๋ยวโจรมันก็มาปล้นเอาดอก มาน้อง
อย่าเข้ามานะคะ
นี่น้องพกปืนด้วยหรือฮะ พี่เทพสอนน้องยิงปืนด้วยหรือ
เมียนายพันเอกพระยาโยธาบดี ทำไมจึงจะยิงปืนไม่เป็น
เอาสิเอา ถ้าน้องใจร้ายพอจะฆ่าพี่ พี่ก็ยินดีเต็มใจจะตายด้วยน้ำมือของน้อง ยิงพี่เลยสิเอา
อย่าเข้ามานะคะคุณยศ คุณยศ
ละออน เอาเลย
คุณยศ
อยากยิงพี่ก็เชิญเลย
คุณยศ
มาลัยสามชายร้อยเรียง